สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ค่ะ ทุกๆวันเรามีคำพยานชีวิต มีคำเทศนา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะคำหนุนใจ คุณผู้ชมคะทุกๆตอนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ท่านไหนที่ออกอากาศในรายการ Blessing House at Wow Action คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปใช้ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ เพราะว่าพระวจนะจะเป็นจริงได้ต้องเข้าไปในชีวิตของเรา และเรานำไปใช้แล้วออกมาเพื่อสำแดงผลแห่งพระวจนะนั้น เราขอบพระคุณพระเจ้าที่ท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ท่านอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นของ Blessing House at Wow Action เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่ท่านเกิดผลมากมาย แล้วพี่น้องธรรมิกชนหลายท่านก็ได้รับการกลับใจใหม่จากการหนุนใจการเทศนาของท่านนะคะ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอก็อยู่กับเรานะคะสามปีกว่าแล้วค่ะคุณผู้ชม ท่านอาจารย์โอก็มีการหนุนใจด้วย มีการสอนด้วย บางทีเราก็เอาเทปของการขับผีร้ายวิญญาณชั่ว หลักการสอนต่างๆที่ดีมากเลยนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ และเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์ซีคังเสงนะคะ ท่านได้มีโอกาสมาที่สวนพระพร สวน Blessing Hill ของเราค่ะ ได้มีโอกาสมาอธิษฐานและให้คำหนุนใจพี่น้อง Blessing House ที่อำเภอลีนะคะ และออกอากาศเราไปแล้ว และทุกวันนี้เราก็ร่วมนมัสการกับท่านทุกวันอาทิตย์ แล้วการอธิษฐานของท่านทุกคืนวันอังคาร เราก็นำออกอากาศในวันพุธนะคะ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าท่านอาจารย์เกื้อท่านก็เป็นผู้รับใช้อีกท่านหนึ่ง ใหม่ล่าสุดที่เรานำออกอากาศ ทุกคำสอนของท่านเป็นพระพรสำหรับประชากรของพระเจ้า คุณผู้ชมสามารถเลือกที่จะดูรายการหรือบางท่านบอกว่าอาจารย์มันยาวเกินไปละ รายการ Blessing House รู้สึกจะสองชั่วโมง สามชั่วโมง ตอนนี้เราพยายามตัดให้มันสั้นลงนะคะ จะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง คุณผู้ชมคะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังและสามารถเลื่อนได้ คุณผู้ชมชอบคำหนุนใจ ชอบการเป็นพยานหรือชอบพระพรการเทศนาต่างๆของผู้ที่ดำเนินรายการ ผู้ที่เรานำออกอากาศสามารถดูได้นะคะ และขอบพระคุณสำหรับการแชร์ และขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ และแชร์รายการของเรา คุณผู้ชมคะ มีหลายท่านบอกว่าการหนุนใจสั้นดีและกระชับอันนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะ ล่าสุดพี่มะนาวค่ะ หรือพี่ซินดี้ที่สิงคโปร์ ท่านก็ได้มีโอกาสติดตามรับชมรายการของ Blessing House at Wow Action ท่านก็บอกว่าเวลาของท่านไม่ค่อยมีนะคะ แต่พอมาฟังการหนุนใจก็ได้รับผลในฝ่ายวิญญาณด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าคุณผู้ชมจะชอบตอนไหน อาจารย์ท่านไหนทุกท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า รายการ Blessing House at Wow Action ขอเป็นพระพรสำหรับคุณผู้ชมและขอบคุณพระเจ้านะคะ แม้ว่าหลายท่านบอกว่าไม่ชอบเลย อาจารย์บางท่านที่เนี่ยคำสอนผิด หรือไม่ชอบเพราะว่าไม่ได้อยู่ในองค์กรของท่าน เราขอบอกว่า Blessing House at Wow Action เราจะนำทุกท่านที่พระเจ้าทรงนำให้เรานำออกอากาศนะคะ คุณผู้ชมคะ รายการ Blessing House at Wow Action เรานำเสนอคำสอนของผู้รับใช้ทุกท่าน หลายท่านบอกว่าอาจารย์บางท่านในรายการของเราคริสตจักรไม่รับเพราะคำสอนไม่ถูก หรือว่าจะมีการสอนเกี่ยวกับไฟมากเกินไป แต่ในรายการของ Blessing House at Wow Action เราฟังพระเจ้า พระเจ้าให้เราทำ เพราะเราไม่ได้อยู่ในองค์กรใด ไม่ได้อยู่ในคริสตจักรใด เราทำตามคำสั่งของพระบิดาค่ะ พระเจ้าทรงนำให้เรามีโอกาสนำคำสอนของอาจารย์ท่านไหนออกอากาศ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่กำลังดูเราอยู่ คริสตจักรที่กำลังดูเราอยู่ ท่านมีอาจารย์หรือมีคำสอนใดๆที่ดีที่จะเป็นพระพรสามารถส่งมาได้นะคะ เราก็จะเอาออกอากาศค่ะ แต่คำสอนของท่านจะเป็นที่หนุนจิตชูใจหรือไม่ ก็อยู่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะดลใจคุณผู้ชมที่จะเป็นผู้เลือกนะคะ เราขอบคุณพระเจ้า เราเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็มีพระพร ถ้าไม่มีพระพรแล้ว ท่านจะไม่สามารถนำคำเทศนา คำหนุนใจออกมาจากชีวิตของท่านให้กับผู้ชมได้ คุณผู้ชมคะ ตัวของรุ่งฟ้ามีโอกาสไปคริสตจักรหลายที่ และเมื่อเรากล่าวถึงอาจารย์บางท่าน ก็ยังมีคริสตจักรที่จะต่อต้าน <laughs> แต่เราก็บอกว่าเราไม่ได้อยู่ในองค์กรนะคะ รายการของเราเนี่ยทำในครอบครัวของเรา ครอบครัว Blessing House มีผู้ถวายทรัพย์ไม่กี่คนเองค่ะ แต่ณเวลานี้เราขอบคุณพระเจ้า เราไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน เราอยู่ฝ่ายพระเจ้า คำสอนของท่านใดที่เป็นการหนุนใจและเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชม ท่านสามารถส่งมาให้เราได้นะคะ แล้วเราเชื่อว่าเราจะไม่กัดกินเนื้อกัน เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อประกาศนามพระเยซูคริสต์ ดังนั้นคุณผู้ชมคะ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมนั้นจะสามารถเลือกที่จะฟังคำสอนถ้าไม่ชอบของ Blessing House ก็ฟังท่านอื่นได้นะคะ วันนี้นะคะเราขอบคุณพระเจ้า รุ่งฟ้าก็มีการหนุนใจ อยากจะหนุนใจคุณผู้ชมว่า ชีวิตของเราเน่ะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า คุณผู้ชมอาจจะอ่านพระคัมภีร์แล้วมีตัวอย่างของคนในพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นท่านอับราฮัมนะคะ โมเสส หรือจะเป็นโยเซฟ หรือบางท่านอาจจะชอบอิสอัค หรือบางท่านอาจจะชอบพระเยซูคริสต์เลยที่เป็นพระเจ้าเลย มาในยุคใหม่เลย เป็นเปโตร หรือจะเป็นเปาโล แล้วแต่ที่คุณผู้ชมจะนำคำสอนแต่ละท่านที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ถ้าจะบอกว่าเรานั้นเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ คุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้าวันนี้อยากจะนำมาเป็นพระพรสำหรับคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อยากจะหนุนใจคุณผู้ชมจากพระวจนะของพระเจ้า พระธรรมโรมบทที่สิบสอง ชีวิตที่เราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า หรืออะไรที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าที่เราสามารถทำได้ เรามาดูด้วยกันนะคะ พี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่าอย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้นแต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ท่านเพราะว่าในร่างกายอันเดียวกันนั้นเรามีอวัยวะหลายอย่างและอวัยวะนั้นๆไม่ได้มีหน้าที่เหมือนกันฉันใดพวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันคุณผู้ชมคะพระวจนะของพระเจ้าเร้าใจให้เราถวายตัวกับพระเจ้าพระคำของพระเจ้าบอกว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าคุณผู้ชมคะชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าชีวิตที่บริสุทธิ์พร้อมที่จะเป็นเครื่องบูชาคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าทุกวันนี้ก็เชื่อพระเจ้าแล้วนะทุกวันนี้ก็ไปนมัสการพระเจ้าตามกลุ่มในออนไลน์แล้วนะทุกวันนี้ก็ถวายทรัพย์แล้วทุกวันนี้ก็อ่านพระคัมภีร์ทุกวันนี้ก็ยังอธิษฐานอยู่ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่กำลังเริ่มต้นค่ะนี่เป็นเบสิกมากๆสำหรับชีวิตคริสเตียนนะคะคุณผู้ชมคะชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นที่การรับเชื่อใช่ไหมคะเมื่อเราตัดสินใจรับเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตเราก็เพิ่งคลอดออกจากท้องมารดาเราเป็นทารกนะคะเรายังไม่รู้เลยว่าพระคัมภีร์เป็นยังไงคริสตจักรหรือพี่เลี้ยงก็จะบอกว่าอธิษฐานนะอ่านพระคัมภีร์นะศึกษานะหรือบางทีอาจจะนำเข้ากลุ่มไลน์เพื่อจะศึกษาคัมภีร์มากขึ้นศึกษาคำพยานของแต่ละท่านที่พระเจ้าทรงช่วยกู้อย่างไรนั่นยังเป็นทารกค่ะยังดื่มนมอยู่เลยยังไม่สามารถทานอาหารแข็งได้พอสักระยะหนึ่งชีวิตเราเติบโตแสวงหาพระเจ้านมัสการเป็นละร้องเพลงละอธิษฐานแล้วอ่านพระคัมภีร์พอจะเข้าใจได้บ้างนั่นก็เริ่มเป็นเด็กละโอ้โตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเราก็มีหัวใจที่โอ้พระองค์เจ้าข้าอยากโตจังเลยอยากมีโอกาสประกาศนามพระเจ้าอยากนำวิญญาณเหมือนเราเนี่ยเรามาอยู่ในพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราดีขึ้นจังเลยอยากให้คนอื่นได้เป็นเหมือนเราเด็กก็คิดนะคะก็อยากจะทำด้วยและพอเรามีโอกาสติดตามพระเจ้าจากคริสตจักรบ้างจากคำสอนบ้างจากการเทศนาและชีวิตของเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าโดยตรงบ้างดังนั้นคุณผู้ชมเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้าเมื่อเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้าจะเข้าใจ สามารถที่จะสอนคนอื่นได้ คุณผู้ชมคะ ถ้าเรายังไม่เป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์เรายังเป็นเด็ก แล้วเราเองก็ยังมีชีวิตที่ยังไม่บริสุทธิ์ ชีวิตของเรายังไม่สามารถเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ ชีวิตของเรายังเป็นที่รู้สึกว่าคำอธิษฐานบางเรื่อง ตอนแรกเมื่อมาเป็นลูกพระเจ้าใหม่ๆ อธิษฐานอะไรแป๊บเดียวก็ได้หมดแล้ว พระเจ้าตอบไวมากเลย อุ้ยดีใจตื่นเต้น แต่พอโตขึ้นนะคะ พอมาเชื่อพระเจ้าสักระยะหนึ่ง ทำไมอธิษฐานแล้วมันยากจังเลย กว่ามันจะตอบนึกกว่าจะได้นะ อุ้ยพระองค์เจ้าข้าคืออะไรใช่ไหมคะ ก็มีการอดอาหาร มีการถือศีลนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราจะมีโอกาสร่วมถวายทรัพย์ คุณผู้ชมคะ พระคัมภีร์ก็บอกนะคะ บอกว่าชีวิตของเรานั่นน่ะ ฝ่ายวิญญาณของเรานั้น พระเจ้าบอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม คุณผู้ชมคะ พอเราเป็นคริสเตียนได้สักระยะหนึ่ง รู้สึกเบื่อไหมคะ รู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่ หรือรู้สึกตื่นเต้นที่ว่าพระองค์เจ้าข้าเมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้า มันต้องมีอะไรดีกว่านี้ ต้องหาให้เจอ ต้องหาให้พบว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเราก็เป็นหนึ่งในตองอูนะ เราก็เป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า เราก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าได้ แต่อันนั้นคืออะไรล่ะ พระเจ้าจะให้เราทำอะไร ตรงนี้คุณผู้ชมต้องไปหาเอาเองตอนนี้นะคะ วาระวิกฤตโควิด ทุกคนก็ตื่นเต้นกับคนที่เออเป็นโรคและหายป่วย พระเจ้าทำอัศจรรย์ หรือบางคนบอกว่าต้องนำวิญญาณแล้วนะ พระเยซูจะมาแล้วนะ ในขณะที่ตัวเองยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอยู่เลยอะ ยังไม่รู้จะนำอย่าง ดังนั้นคุณผู้ชมต้องเริ่มที่จะกลับมาดูตัวเอง อุปนิสัยของเราจะเปลี่ยนใหม่ได้อย่างไร อุปนิสัยจะเปลี่ยนใหม่เมื่อเราต้องใคร่ครวญและแสวงหาพระเจ้า ด้วยตัวของเราเองค่ะ เพราะหนึ่งวิญญาณจะไม่เหมือนใคร ในชีวิตหนึ่งชีวิต พระเจ้าบรรจุวิญญาณเข้าไปชีวิตรุ่งฟ้าคือวิญญาณรุ่งฟ้า วิญญาณที่พระเจ้ากำหนดไว้คือวิญญาณเดียว นิสัยไม่เหมือนใคร ความต้องการไม่เหมือนใคร อยากรับใช้พระเจ้าก็ไม่เหมือนใคร ตอนแรกอยากรับใช้มากเลย อยากทำนั่นอยากทำนี่ เห็นเขาไปบริจาคข้าวนะ สมัยนั้นนะ มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ขับรถขึ้นน้ำปาดเลยค่ะ ขึ้นไปเลยเอาน้ำ เอาข้าว เอาของข้างหลังรถมีของประมาณหนึ่งตันนะคะ ขับอีซูซุไป โอ้ คุณผู้ชมคะ พอไปถึงแล้วพระองค์เจ้าค่ะน้ำตาไหลเลย เห็นพี่น้องลำบากมาก เอาข้าวเอาของไปบริจาคแต่พอเรากลับมาเราคิดว่าเอ๊ะดวงวิญญาณหนึ่งดวงได้รับเชื่อไหม ในขณะที่เราทำงานเรากลับมาคิดแล้วค่ะ ดวงวิญญาณนี้ก็เลยโอเค ถ้าอย่างนั้นการบริจาคก็เป็นสิ่งที่ดีในวาระต่างๆที่เขาลำบากยากจนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการนำวิญญาณ บางเรื่องถ้าเราไม่เข้าไปมีส่วนในการบริจาค หลายคนบอกว่าอาจารย์ถ้าเราไม่มีส่วนในการบริจาคเราจะไม่รักเพื่อนบ้านหรือเปล่า หรือเราจะแล้งน้ำใจไหมคริสเตียนแล้งน้ำใจหรือเปล่าตรงนี้คุณผู้ชมต้องไปฟังกับพระเจ้าเอง ต้องไปอธิษฐานและหาคำตอบเอาเอง ถ้าเรารู้ว่าอะไรดียอดเยี่ยม อะไรดียอดเยี่ยม มีดี มีเป็น มีที่พอพระทัยใช่ไหมคะ และดียอดเยี่ยม สำหรับรุ่งฟ้าได้คำตอบคือนำวิญญาณ บอกหลายครั้งกับพี่น้องกับผู้เชื่อและคนในองค์กรของเรา คนใน Blessing House ลุงก็จะบอกว่าถ้าลุงมีที่ดินนะ เราก็อยากจะมีสถานที่ที่ให้คนป่วยมานอน แล้วก็ประกาศผ่านสื่อออนไลน์ วางมือรักษาโรคเลย ดูแลตัวเองให้ดี ใส่ชุดที่เขารักษาโรคให้ได้ แล้วมีแอลกอฮอล์รักษาตัวเองก่อนอันดับแรก รุ่งฟ้าได้มีโอกาสแบ่งปันกับหลายคนนะคะว่าถ้าเรามีพื้นที่เราก็อยากจะให้มีที่สำหรับรักษาตัวของผู้ที่ติดเชื้อโควิด โดยเฉพาะที่ในกรุงเทพ โดยเฉพาะที่พื้นที่เสี่ยง ถ้าเรามีพื้นที่นะคะ ถ้าเรามีคริสตจักรที่กว้าง ตรงนั้นก็จะเป็นสถานที่ประกาศได้อย่างมากมาย แต่นี่สำคัญเราต้องดูแลตัวเอง ใส่ชุดที่ปลอดภัยที่ทางการจัดเตรียมไว้ หรือการบริจาคที่จะช่วยเหลือพี่น้องในนั้น และมากกว่านั้นเราอธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อน เราเชื่อแน่ว่าต้องมีคนที่จะหายป่วยโดยพระนามของพระเจ้า และจะมีคนรับเชื่อพระเจ้า แต่เนื่องจากว่าในวาระนี้สิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่พระเจ้าให้ Blessing House at Wow Action ทำคือการเป็นสื่อออนไลน์คำพูดนี้อาจจะไปโดนใจหลายคน หลายท่านหลายคริสตจักรก็ทำในสิ่งที่ดีนะคะ เริ่มรับถวายข้าว อาหาร เครื่องดื่มความจำเป็นต่างๆที่จะเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย แต่ขณะเดียวกันคนที่เจ็บป่วยที่อยู่ในบ้านที่เขาติดเชื้อจริงๆนั้นน่าสงสารนะคะ ยิ่งเราดูข่าวตอนนี้เราเห็นชุดกู้ภัย หน่วยกู้ภัยหลายที่เข้าไปในบ้าน เราเห็นข่าวที่ว่าปั๊มหัวใจและตายต่อหน้า ในความเป็นผู้ประกาศเสียใจค่ะเสียใจที่เราไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นได้รู้เรื่องของพระเยซูคริสต์ไหม พี่น้องที่ระแวกนั้นได้มีคริสตจักรไหม เราไม่รู้ แต่ตอนนี้เรารู้อย่างเดียวว่าสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้เสียงนี้ค่ะ เข้าไปถึงผู้ที่มีบทบาทในคริสตจักร ที่จะสามารถให้ที่นะคะ ให้สถานที่เป็นที่ประกาศพระนามอย่างสูงสุด เพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า ไม่ได้ติดง่ายๆ ถ้าคนนั้นมีภูมิต้านทานที่ดี และดูแลร่างกายที่ดี และมากกว่านั้นเรามีความเชื่อเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราเห็นเคสของน้องจ๋า เห็นเคสของพี่นาธานและคนอื่นๆที่อธิษฐาน แล้วเขาหายจากโควิด สิบเก้า เราเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน เราเห็นการขับเคลื่อนคำพยานของเทปที่อาจารย์หมอวรุณส่งมาให้ แล้วเราสามารถที่จะมีโอกาสเป็นหนึ่งในนั้นเพื่อจะเป็นพระพรให้กับพี่น้องของเรา คุณผู้ชมคะ อะไรเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตคุณผู้ชม ถ้าเรายังเป็นเด็ก มนุษย์ก็คิดอย่างเด็ก หาเหตุผลอย่างเด็ก เรี่ยไรอย่างเด็ก แต่ถ้าหากเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เราทำอย่างไรที่ทั้งเรี่ยไร ทั้งช่วยเหลือ ทั้งให้ข้าว ให้น้ำ และให้พระวจนะ และมากกว่านั้นให้ชีวิตใหม่กับเขา ชีวิตของเขาสำคัญ วิญญาณของเขาเหล่านั้นสำคัญ เมื่อเขาจากโลกนี้เขาจะไปอยู่กับพระเจ้า ถ้าเขากลับมาได้ เขาก็จะมาเป็นพยานให้กับคนทั้งหลายรู้ว่าเขามีโอกาสได้รู้จักพระเจ้า เหมือนหลายท่านที่รับเชื่อในเรือนจำคริสตจักรของ เรานะคะ หลายๆที่ในประเทศไทยมีผู้เชื่อที่ออกมาจากเรือนจำและที่ Blessing House at Wow Action รับเชื่อในเรือนจำก็หลายคนนะคะ ที่มาเป็นพยานและที่กำลังจะเป็นพยานที่จะออกเทปให้กับเรา นั่นก็หลายคนนะคะ คุณผู้ชมคะ เช่นเดียวกัน เราก็เชื่อว่าวันหนึ่งที่เชื้อโรคตัวนี้ออกไป ก็จะมีคนกลับมาเป็นพยานอีกหลายหลายสื่อที่จะบอกว่าเมื่อเขาเชื่อพระเยซูเขาหายจากโรคร้ายโรคระบาด คุณผู้ชมคะ ขอหนุนใจและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในจังหวัดไหนที่มีส่วนร่วมในโอกาสวิกฤตของโลกนะคะ และของโรคระบาดนี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าเสริมกำลัง ขอพระเจ้าของจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระเจ้าผู้สร้างโลก เป็นผู้ที่ทำงานในชีวิตของคุณผู้ชมทุกท่าน เป็นผู้ที่หนุนน้ำใจ และเป็นผู้ที่เสริมกำลังให้กับผู้ที่ทำงาน ทุกๆคนนะคะ ทุกๆด้านนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมได้รับฟังรายการนี้ ขอพระเจ้าเล้าโลมใจหากคุณผู้ชมมีพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่เล็กน้อยของคุณผู้ชม สามารถมีส่วนร่วมอะไรสำหรับบริบทและหน้าที่ในงานครั้งนี้ ขอพระเจ้าให้คำตอบว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมของคุณผู้ชม และของเราทุกคนที่เราจะร่วมกันรับใช้พระเจ้า ขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่อาจารย์เปาโลได้พูดในพระธรรมโรมนี้เป็นที่หนุนใจคุณผู้ชม ขอคุณผู้ชมได้รับบำเหน็จรางวัลในการกระทำของคุณผู้ชมทุกๆด้านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ